皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะใครที่ยังเนาะตอนนี้เนาะใครกำลังเรียนนะคะคำศัพท์เนาะเกี่ยวกับโมงนาทีอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเกี่ยวกับเวลาเนาะก็มาทบทวนด้วยกันได้นะวันนี้ก็มาท่องคำศัพท์ง่ายๆเนาะหรือว่าเป็นการฝึกทบทวนละกันสำหรับคนที่เรียนไปแล้วแต่ลืมนะคะอ่ะมาดูโมงก่อนอ่ะอย่างเช่นตีหนึ่งบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเนาะเราจะพูดว่าอะไรนะคะมาดูเนาะหนึ่งโมงนะคะหนึ่งโมงเนาะก็จะเป็นอิจิคือถ้าโมงเนี่ยมันจะง่ายกว่านาทีเนาะก็แค่ใส่ตัวเลขไปด้านหน้าแล้วก็บวกด้วยจิจิที่แปลว่าโมงนะคะอืมหนึ่งโมงสองโมงสามโมงสี่โมงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่เข้าไปแต่ก็จะมีข้อยกเว้นข้อที่เราต้องจำเนาะก็จะมีเลขสี่นะคะตัวที่ไฮไลท์เลยแล้วก็ถ้าเลขเก้าก็คือตัวคุนะคะแล้วก็ถ้าเป็นเจ็ดโมงอะไรเงี้ยก็ต้องใช้คำว่าชิจินะคะอืมชิจิดีกว่าเนาะชิจิจิอะไรเงี้ยค่ะอ่ะมาท่องกันใหม่นะอิจิจิหนึ่งโมงนิจิซังจิโยจิโกจิโรคุจิชิจิจิฮาจิจิคุจิจูจิจูอิจิจิจูนิจิอืมก็จะเป็นนะคะตั้งแต่หนึ่งจนถึงสิบสองเนาะแล้วก็ถ้าถามว่ากี่โมงก็คือใช้คำว่านั่นจิไปนะคะอีกรอบหนึ่งเนาะอีกรอบหนึ่งนะเอาใหม่เอาใหม่อิจิจินิจิซังจิโยจิโกจิโรคุจิชิจิจิฮาจิจิคุจิจูจิจูอิจิจิจูนิจินั่นจิกี่โมงนะคะต่อไปนะคะการนับนาทีคือยากมากนะคะนาทีเนี่ยคือเราต้องจำต้องจำเลยนะคะเพื่อนๆบางคนเรียนไปแล้วก็มีลืม <laughs> นะคะก็มาทบทวนด้วยกันได้นะหนึ่งนาทีนะคะก็จะเป็นอิปปุ้งอิปปุ้งตัวอื่นนะคะมันอยู่ด้านหลังเนาะจะเป็นตัว N ตัว M หรือว่า เอ็น จี ก็ได้นะคะแต่เซเซแบบถนัดคำว่า เอ็น จี เนาะก็คืององูถนัดงองูมากกว่าเนาะก็จะเป็นอีปุ้งนี่ฟุ้งอะไรเงี้ยค่ะนี่ฟุ้งอ่าสามนาทีสามปุ้งสี่นาทียงปุ้งห้านาทีโกฟุ้งแล้วก็หกนาทีลบปุ้งนาหนะฟุ้งฮับปุ้งคิวฟุ้งอืมอันนี้ก็จะอ่านได้สองแบบเนาะก็คือจุ๊บปุ้งหรือว่าจิ๊บปุ้งอ่าสิบห้านาทีก็เป็นจูโกฟุ้งสามสิบนาทีพูดได้สามแบบเนาะก็จูเอ่ะซังจุปุ้งซังจิปุ้งหรือว่าหังสั้นๆเนาะกี่นาทีก็คือนานปุ้งนะคะอีกรอบหนึ่งนะ อิปปุ้ง นิฟุ่ง ซัง ปุ้ง ยงปุ้ง โก ฟุ่ง ลบปุ้ง นานาฟุ่ง ฮับปุ้ง คิวฟุ่ง จุบปุ้ง จิบปุ้ง จูโกฟุ่ง ซัง จุบปุ้ง ซัง จิบปุ้ง ฮัง นันปุ้ง นะคะ อืม ต่อไปนะคะ การนับ วันเนาะในรอบสัปดาห์อย่างเช่น วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคารเนาะ เราก็ใส่คำว่าโยหลักๆแล้วก็คือโยบินะคะ โยบิเนาะ อืม ส่วนวันจันทร์ก็จะเป็นนะคะ เกซึอ่ะ อันนี้ขอให้เริ่มวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ก็คือนิจิ อ่ะ นิจิโยบิ วันจันทร์เกซึโยบิ อ่า วันอังคารก็คือคาโยบิ วันพุธซุยโยบิ วันพฤหัสโมคุโยบิ วันศุกร์คิงโยบิ วันเสาร์โดโยบิ วันอะไรนันโยบินะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ ตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เกซึโยบิ อ่ะ โทษทีค่ะ โทษทีค่ะ วันอาทิตย์ นิจิโยบิ แล้วก็ เกซึโยบิ คาโยบิ ซุยโยบิ โมคุโยบิ คิงโยบิ โดโยบิ นันโยบิ นะคะ วันนี้เนาะเราก็มาเรียนนะคะ การนับ อ่ะ นาฬิกาเนาะ ก็คือการนับโมงนาที แล้วก็วันในรอบสัปดาห์กันเนาะ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ฝากกดติดตามหน่อยนะเพื่อนๆ แล้วก็เจอกันนะคะในคลิปถัดไปนะ สวัสดีค่ะ จ้ามาตาเน